พรหมมา เทวราช ผู้สถิต วิมานมาด สวงสวรรค์ พระอิศวร พระนารายณ์ พระวิษณุการ พระอาทิตย์ พระจันทร์ และพระพิรุณ เอ่ยทางพระเพลิงพลางพลาย เอ่ย พระคงคา เชิญเสด็จ ลงมา ถอน ทัน มาช่วยกระจัด อุปัทวา อันตราย เรื่องร้าย จงหมดลง เกิดเป็นมงคล ขอบารมีครูบาอาจารย์และทวยเทพเทวดา จงประสิทธิ์ประสาทดังลงราชพิธี ประพรมน้ำเทวมนต์เพื่อถอดถอนอาถรรพ์อุปัทวะอันตราย สัพพนิราชทุกข์ สัพพนิราชโศก สัพพนิราชโรคนิราชภัย สัพพะเคราะห์เสนียดจัญไรจงวิวันเทเย โยทันเทนะอาทันเทสุอปทุเทสุทุสติทัสสนะมยสลัง ฐานังคิปเมวะนิคัจฉันติเวทนังวลุสังชาลิงจลีลสะเวทนังครุกังวาปิอาปาทังจิตตเขปังวปาปุเนราชโตวาปสคังอปฐานังวะทาลุนังปริกานังวะยาตีนังโภคานังวะปะกังกุนัง อุทวาสาอัคลานิอคตินิลยังโสอุปจติ ข้าแต่พระบรมครูปู่ฤาษีทั้ง108พระองค์ ที่ทรงศีลสังวรทั้งหลายทั้งหมดที่ทรงพจน์พรหมจรรย์อาศัยอยู่ทุกถิ่นสถานหิมพานต์พิมานแมนแดนสัตบงกฎ เราบรมครูท่านทั้งหลายทั้งหมดโปรดจงเสด็จมาประสิทธิ์ประสาทสัพพระพร โอมอิมัสมิงพระประโคนทัพพระมุนีเทวาหิตาตุมหีหิปริปุนเชนตุโอมลือโอมลือด้วยมนต์มหามนต์บรมครูว่าด้วยพระพุทธังสริเลเจติวะโอมลือโอมลือพระธรรมังสริเลเจติวะโอมลือโอมลือพระสังฆังสริเลเจติวะโอม ลือโอมลือ ขอบารมีพระบรมครูปู่ฤาษีพระบรมครูผู้รอบรู้คัมภีร์พระเวทจนจบหมด ขอเชิญท่านทั้งหลายทั้งหมดเสด็จมาประสาทพรณกาลบัดนี้ แสงแดด อ่อนอ่อน เมื่อตอนลมตก หมู่มวลน้อยหก นี่พกโพยพินนี่ออกจากป่านะเที่ยวหากิน นี่พกโพยพิน นี่จากหลังนอน ได้นอเวลา เนี่ย อุดมดีนอจะทำนอพิธี ขึ้นบูชาดอกไม้ ธูปเทียนและก็ต่างพวง เมื่อลาน้อมไหว วันทานนบรม มาครู ปูนาลอดเป็นยอดนอตำรับเชิญท่านมานอประทับ นะดังลาสี ทั้ง108องค์ตรณที่ทรง ฤทธีเชิญพ่อแกงหรือสีจาลาสนา ปลายังกดที่ลงหลอดเรื่องเวทพระสดนวิเศษนะเถิดปูจา ผู้ทาวาชะแลตรณผู้แก่ ชะลาน้อมไหว วันทาเหล่าบรม มาครู ปูงตาไฟ บ้านทุ่งต้องห้อง ลูกนี้ยกย่อง ก็เชิญมา จะขอ สาธุแล้วก็ยกไว้เป็นและตำราบรมครูนะเชิญมานอเสียใน พิธีพร้อมปูงหน้าวัวก็เชิญทั่วทุกทิศแล้วก็ให้มาสิง สาธิต นะเถิดปูจา ผู้ร้องผู้เล่นแล้วก็นั่งผู้เต้น ตำลาน้องผู้วานครูยาลูกจะขอ อัญเชิญทั้งครูน้ำมนต์และก็นี่ว่าครู มันอีกพระครูสักยันต์นะก็เชิญมา ทั้ง108 องค์ตรณที่ทรง ฤทธาจะอาราธนาเราบรมมาครู ปู่ท่านเจนจัดนอกคำพี พระเวท มาปกเกตเนื้อเก ศาบรมครู ปู่ท่านละกจาลาตนาพระมุนี เทวัง เด็ดจรพ่อปู่ฤาษีตาไฟ หน้าทุ่งสองห้องแล้วก็ลูกนี้ยกย่องแน่ปู่ก็มา ให้มาประทับ เสียในโนพระพานกจาราชโนตนางแน่ประทานลง อมเรื่องอมลืงในวันชื่อแน่ นั่นเล่าพอแก่นะเถิดปู่จ้า จะขอสาธกและก็ยกไว้เป็นละ ตำราน้อมไหว วันทาเราบรมนะคึกมาครูพระเพชรชารูครูกันทั้งครูน้ำมันแล้วก็ครูน้ำมนต์แล้วก็ลูกนี้โส พล ละ ปู่จ้าให้ปู่หอ ระเหินให้ปู่เดินนะกันมาสู่ดังนะพระพรางนี้พิธีชัยวันนี้แล้วหนอนวลละอ สำลีนอเขาจัดงานปี ขึ้นบูชา จึงขอ ลาพรบรมครัว ที่มา อาลาดนอตนาเล่าบรม มาครูลูกจะแลนอเป็นคลอนสุนทรนอสดสดแล้วก็เป็นสุนทรลาพจน์แน่เกิดปู่จ้า ลูกขอสาธกจะไหว วันทาบรมครูเชิญมา แน่ในพิธีทั้งครูร้องครูเล่นนาครูเต้นลำไทยทั้งครูสอนทั่วไป ก็เชิญมา ว่าขาบก้มแล้วประนม วันทาจะอาราธนทนาโนพระบุตร จะบงในเมื่อได้เลิกงาม เวลาดีจะเชิญพ่อแก่ฤาษี เถิดผู้จาให้มาประทับ เสียนาย พลับพลา เชิญบรมครูมุนีเทวา เสด็จ จร โอมลึก โอมลือ ข้าแต่พ่อแก่ฤาษีผู้เรืองพระเวท ขอบารมีแห่งองค์บรมครูทั้งหลายทั้งหมดที่ทรงพรตพรหมจรรย์ ประทานพรสิ่งสินอันประสงค์ ให้อาจารย์เณรแอนี้มีสติปัญญาญาณ แตกฉานทุกแขนงศิลปศาสตร์วิชาการ ด้วยพรของพระบรมครูปู่ฤาษีทั้ง 108 พระองค์ จงมาประสิทธิ์ประสาท กับพระพร
ขออนุญาตเลยนะ
ในมณฑลพิธีการ ณ กาลบัดนี้
เดี๋ยวขออนุญาตนะ เดี๋ยวว่างเดี๋ยวขึ้นไป
บัดนั้นพระนาท่านครูปี่พาทย์ เสมอเถรชายฤาษีเดินดง สิทธิกริยานามะแห่งพระบรมครูทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าเกศรีอัญชุลีบรมครู ทั้งครูร้อง ครูเล่น ครูเต้น ครูรำ ครูแนะ ครูนำ ครูน้ำมนต์ ครูน้ำมัน ครูว่าน ครูยา ครูพระคาถา ครูสักยันต์ อีกพระบรมครูทุกแขนงศิลปศาสตร์ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งหมด อยู่ในเขตฐานการพิธีวันนี้ ได้เล่าเรียนและศึกษามา จึงขอพรเหล่าพระบรมครูให้ปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย ไม่ว่าแขนงศิลปิน นักร้องนักแสดง ทั้งครูพระคาถาเวทมนต์ จงมีสติปัญญาญาณ สืบไปในอนาคตการเบื้องหน้า ทุกผู้ทุกนามด้วยเถิด พระเจ้าข้า